อแก๊งหมอยซี่ หมอยซี่หมอยซี่
อ้าวพี่
แต่ละคนนี่เด็ดๆทั้งนั้น
แม่งโคตรเท่อะแก๊งอะไรก็ไม่รู้
แก๊งหมอยซี่ นายเมาเกาะ
เฮ้ยเด็กเรียนผู้หญิง
นายเมาเกาะ
นี่เป็นแก๊งหลีเฮียนี่หว่า
คนมันงามเมาเกาะดิเนี่ยข้างหลังเออ เออเราคือแก๊งหมอยซี่เว้ย
เฮ้ยทำไมมันยิ่งใหญ่จังวะ
เฮ้ยพี่มีคนเข้ามาพี่
เฮ้ยพี่แฟง
ถามมันดิพี่ถามมันดิ
พี่แฟง พี่แฟง
เฮ้ยนี่มันแก๊งอันยิ่งใหญ่เลย
เรามาเป็นแก๊งหมอยซี่กันเถอะ เราคือแก๊งอะไรชาวโลก
นี่มันแก๊งมนุษย์
ชื่อเพจอะไรนะชื่อเพจอะไรนะ
เอ่อ
เราคือแก๊งอะไรเอ่ย
ลิงก์กลุ่มเลยอ่ะของกลุ่มอ่ะ
เราคือแก๊งอะไร
ที่ไปใช้คุยกัน
เรา
ส่งชื่อมาหน่อยส่งชื่อมาหน่อย
เราคือแก๊งอะไรเนี่ย
ชื่อกลุ่มเหรอ
เอาพี่มีคนเข้ามาอีกแล้วพี่จัดไปพี่
ได้ได้
เอาแล้วมั้งเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแก๊งเดียวกันหมดทั้งเซิร์ฟแล้วจะไปยิงใครอ่ะ
ยิงกัน
แก๊งเราต้องยิ่งใหญ่พี่
ยิงยิงกันดีแก๊งเดียวกันก็ต้องยิงกันดี
งั้นไปเลยดีกว่าพี่ป้า
อย่าพึ่งรอรอรวบรวมคนคนเข้ามาเยอะแล้ว
อ่อนเลยจากเกิดบัตรอ่อน
เจอเฮ้ยพี่แฟง
จำเราได้เปล่าจำเสียงเราได้เปล่าจำเสียงเราได้เปล่า
เรามาเป็นแก๊งเดียวกันกันเถอะ
เกิดบัตรอ่อน
มามาใส่แก๊งดิรวมแก๊ง เนี่ยดูแก๊งหมอยซี่แก๊งหมอยซี่
ชื่อ ชื่อกลุ่มอะไรนะ
วาซีดูเล็กนิวซีรีส์ครับ
เออมาดิมาดิล็อกล็อกกี้มาดิล็อกกี้มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของอะไรลงเลย
เดี๋ยวเชื่อพี่แฟงพี่แฟงโกหก
ชื่อกลุ่มอะไรนะวันซีเนี่ย
วาซีดูเล็กนิวซีรีส์
รอแป๊บรอแป๊บนะรอแป๊บ
โอ้เราพบเพื่อนใหม่ครับวันนี้ แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่ะส่งส่งส่งที่กลุ่มให้เรา
คุณชื่ออะไรครับคนนี้ครับ ฮัลโหล
เราแก๊งไปไป
ผมเหรอ
อ่าคุณชื่ออะไรครับ
รายงานตัวในนี่เลย
มารายงานตัวหน่อยครับ
อ๋อผมชื่อเบียร์ครับพี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเรามารายงานรายงานตัวครับต่อแถวรายงานตัวครับ ฮัลโหลต่อแถวต่อแถวรายงานตัวครับ
ใคร
คุณชื่ออะไรเนี่ยคนแรกเนี่ย
ผมชื่อเบียร์ครับพี่
อ๋ออายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อพี่ผมครับคนนี้ชื่ออะไรครับ <laughs> เซฟเซฟโซนนี่ชื่ออะไรอ่ะ ฮัลโหล
สองอ่ะ
อันนี้ไม่มีไม่เหรอเนี่ยฮัลโหลนายชื่ออะไร จี เอ็กซ์ เทคนายชื่ออ๋อชื่อเกมครับแล้วเซฟโซนเหรอชื่ออะไรครับ
อ๋ออาดีหีอ่ะ
ฮะ
อาเลียหยี อาหยีอะพี่
อ๋อ อ๋ออาลีเฮียเนี่ยเหรอ
ไม่ต้องมาผัวเนี่ยเสียเวลา
อันเนี้ยอันเนี้ย
ชื่อแจ๊คครับชื่อแจ๊คครับ
อ๋อครับคนนี้นะครับ อันนี้คนวันงามชื่ออะไรครับ
ชื่อปาเก่งครับ
ชื่ออะไรนะ
ปาเก่งครับ
ป๋าเก่งอ๋อครบแล้วครับแก๊งเราจำชื่อไม่ได้ว่ะ อันนี้อะไรนะอันนี้อันนี้อันนี้อาลีเฮีย อันนี้อาลีเฮีย
คือเมฆเรียกเมฆเรียกเมฆก็ได้เมฆเมฆเมฆ
อาเฮียเลย อะไรเงี้ย
อันนี้เมฆอันนี้เกม อันนี้ไอ้ป๋าเก่งอันนี้อันนี้เบียร์
เปลี่ยนตัวได้เปล่า ขอให้เปลี่ยนตัวได้เปล่า
อันนี้อันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะ
เอาตัว
แจ็คครับแจ็ค
อันนี้แจ็คอ่าแก๊งเราครบแล้วครับแก๊ง
ตัวได้เปล่าขอไปเปลี่ยนตัวได้เปล่า
แก๊งหมอยซี่ฮะ เราคือแก๊งหมอยซี่
แจ็คแฟนฉันครับแจ็คแฟนฉัน
ขอไปเปลี่ยนตัวได้เปล่า
เปลี่ยนอะไรนะ
เปลี่ยนตัวเอาปาเก่งเข้ามา
เอาได้ดิ
ไม่ถ้าถ้าจะขนาดนี้ไปเปิดทอล์กคุยกันดีกว่าจะได้ง่ายๆหน่อย
เรามีทีเอสครับ
add Garena เลยพี่ Garena Garena
เออจัดมาจัดมา
เราเราอัดคลิปอยู่นะเนี่ย
นั่น <laughs> แล้วกูทำอะไรลงไป
<laughs> เพื่อนแหมครับแก๊งหมอยซี่เรา โอ้ถือ เอ็ม หนึ่งเขียวทุกคนเลยอ่ะ เราหัวหน้าแก๊งเว้ย ว่าไงลงโดดรอปไปไล่ไล่ลุยมันไหม
เออ เฮ้ยถ้า
ปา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 ไปลงรถต่อกันมา
ไปไปดิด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  รอดิดที่เดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ยไป add add Garena ก่อนดีกว่าไหม
พี่แอดเจลีน่าก่อนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
มาจัดมา
Garena ไปทิ้งให้หน้าเพจไงพี่หน้ากลุ่มอ่ะ
ไม่ไม่เราใช้ทีเอสเป็นไหม
แล้วก็จะตาม add กันนะ อะไรนะ
พวกนายใช้ทีเอสเป็นไหม
เฮด
แต่
ที เอสสาม
เออบาง มีมีกันทุกคนเปล่าทีเอสอ่ะ
ไม่มีอะพี่ผมไม่เล่นทีเฮดอะผมเล่นแต่
งั้น
Garena
งั้นก็เอา Garena แหละง่ายดีคุยง่ายด้วย
อ่า Garena ง่ายดีพี่